ครับ4-2ครับ ตอนนี้เจ้าดำจากเป็นตัวตีนะครับกลายมาเป็น ตัวชงนะครับ เจอเยี่ยมเนี่ยโอ้โหล้นเหมือนกันครับ ออกครับ2-4ครับอาหลิวเสิร์ฟลูกนี้เป็นไง เสิร์ฟแล้วก็มองด้วยเป็นไงล่ะ มาแล้วมาแล้ว 3-4ครับ นี่ ลูกเสิร์ฟ แอบส่อง ดำชงด้วยหัวหลิวแปะข้ามไปก่อนโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ เฮียปัญญาว่าไงยอดอลิวแปะอีกโอ้โหไม่ข้ามครับ4-3ครับ โอ้เสิร์ฟดีมาก 5-3ครับ ยอดอีกแล้วครับดำจับหนึ่ง ยกสองโอ้โหห่างครับยอดเอาพี่ยามยังอยู่ครับ เสือยกมาห่างครับเฮียบอกแก้ไปก่อนเขายังอยู่พี่ตั้มสวยๆจ้าเอายังอยู่ ดำวางไงลูกนี้อาลิวป้าบเข้าไป3-5 3-5โอ้ทีมนี้อุดมสมบูรณ์ครับ ลูกเสิร์ฟตาเด็กสมบูรณ์ครับ เมื่อสักครู่ตะกร้อเข้านะครับ5-3ครับ เชิญจำหนึ่ง ยกสองเฮียปัญญาโอ้โหมงดีครับลูกนี้5-3ครับ ดำจำหนึ่ง ยกสองอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ โอ้โหตีหลังเท้าพี่เชิด ยกมาอย่างนี้เอาไม่อยู่ครับ สกอร์อยู่ที่6-3ครับ เชิดยอดอีกแล้วดำจำหนึ่ง ยกสองโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ยอดเอายังอยู่พี่เชิด3-6ครับ4-6ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ หายปัญญาโอ้โหตีหลังเท้า เอายังอยู่ 6-4ครับ นำว่าไงยกอย่างนี้ โอ้โหไล่หน้าขวาโอ้โหพี่เชิดเร็วมากครับตรงนี้ เฮียปัญญาโอ้โห7-4ครับ หายแล้ว โอ้โหพี่ตามยังแก้ได้ดีครับ มาครับลูกนี้ เฮียปัญญาโอ้โหเฮียปัญญาไม่วิ่งครับลูกนี้4-7ครับ ไปแล้วลูกนี้ ไปเด้ง โอ้ดำจำหนึ่งยกสองโอ้ห่างครับ ยอดเฮียปัญญาเปิดพยายามโอ้โหทันไหมเนี่ยเอายังทันครับดำจำหนึ่งยกห่างครับ เอ๊บโอ้โห 8-4นะครับ ดำเปิด ยกมาอย่างนี้หวานเจี๊ยบเอาล้นครับ อย่างนี้เฮียปัญญาว่าไงโอ้โหมงสุดตัวครับ สกอร์9-4ครับ ดำเปิดหัว ยกอย่างนี้ก็สวยสิครับ โอ้โหสวยงามครับ4-9ครับ โอ้โหได้แต้มครับลูกนี้ สกอร์5-9ครับ สามเสิร์ฟโอ้โห 9-5ครับ มาครับกระดำยกอย่างนี้ก็สวยดีครับ ยอดโอ้โหเฮียเปิดไซด์ได้ครับลูกนี้ ว่าเอาล้นครับพี่ดำเปิดยกด้วยหัวอ๋อพี่ดำข้ามได้ด้วยนะครับ เอาติดแง่ง 5-9ครับ 5-9ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ เฮียอยากแก้มาครับอย่างนี้ดำโอ้โห เปิดเข้าตัวครับลูกนี้9-5ครับ ไปครับจะดำเปิดหัว ยกไหลมา โอ้โหริวแก้ดีครับ เฮียมันยาวว่าไง เอาครับเปิดหนึ่ง ยกสอง หลิวยอลูกนี้โอ้โหยังอยู่นะครับ เอาไงครับลูกนี้ล้นไหมโอ้โหไม่ล้นนะครับ โอ้โหได้มาครับลูกนี้6-10ครับ เชิญจับหนึ่ง ยกสองสวยๆยอด ทำเปิดอย่างนี้ว่าไง ยอดโอ้โห ยังอยู่ครับ น่าอะไรโอ้โหสวยงามครับ7-10ครับโอ้โหยังอยู่ครับ ยังอยู่ครับ โอ้โหไม่อยู่แล้วครับ
อะไร ก็มันลูกมันล้นมาแล้วไม่ได้ว่าอะไรไงลูกมันออกไปมองเลย
0-7ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับตรงนี้ยังอยู่นะฮะ ยกรถตรงนี้ เอาครับจะล้นอีกหรือเปล่าครับ เอาไม่ล้นครับตรงนี้ แต้มเดียวเกมครับ หยอดอีกแล้วดำจับหนึ่ง ยกสอง ยังไม่เสียนะครับลูกนี้ครับ อ้าวยังได้นะครับ จังหวะนี้ว่าไงอะหลิว แพ้ข้ามไปก่อนครับ แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ หลิวแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งหลังเท้า เยอะหลังเท้า <laughs> มาครับลูกเสิร์ฟจอบบอลครับ นี่ ว่าไงลูกนี้ เปิดมาดำ โอ้โหยกไปไหนครับ โอ้โหถือว่าแก้ดีครับ
เป็นการลดไปเลยอย่างเงี้ย
เกมครับ เรียบร้อยดีครับ